สื่อชื่อดังของนิการากัวตัดพ้อเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นอดีตแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี ซี สองสมัยชาวไทยทำแผนคว้าค่าตัวเกิน หนึ่งล้านดอลลาร์เหรียญสหรัฐของโรมันกอนซาเลสซูเปอร์เวิลด์แชมเปี้ยนรุ่นเดียวกันของ ดับเบิลยู บี เอ คู่ปรับเก่าในไฟหน้าที่มีการประกบคู่ให้ล้มแชมป์กับฮวนฟรานซิสโกเอสตราดาแชมป์โลกคนปัจจุบันของ ดับเบิลยู บี ซี ชาวเม็กซิกันต้องล้มไปไม่เป็นท่าหลังจากที่ทางสภามวยโลกสั่งให้ทีมเอสตราดาต้องเจรจากับทีมเจ้าแหลมศรีสะเกษให้รู้เรื่องก่อนวันที่หนึ่งธันวาคมนี้และต้องขึ้นป้องกันตำแหน่งกับผู้ท้าชิงไฟบังคับชาวไทยภายใน เก้าสิบ วันนับจากวันดังกล่าวแต่หากตกลงกันไม่ได้ก็จะต้องทำการประมูลไฟในวันดังกล่าวด้วยเช่นกันสื่อนิการากัวยังได้ระบุอีกว่าประธานสภามวยโลกได้ย้ำชัดว่าสถาบันได้ประกาศให้ศรีสะเกษเป็นผู้ท้าชิงในไฟบังคับของเอสตราดาตั้งแต่งานประชุมใหญ่ปี สองพันสิบเก้า และย้ำชัดอีกครั้งในการประชุมแบบออนไลน์ของสถาบันในปีนี้นอกจากนั้นแล้วเมื่อมีสื่อถามถึงการล้มแชมป์ระหว่างเอสตราดากับโรมันท่านประธานก็บอกมาตลอดว่ายังไม่มีการติดต่อมาอย่างเป็นทางการแต่อย่างใดแม้ว่าทางผู้จัดและผู้ให้บริการสตรีมมิ่งจะมีการออกข่าวในเรื่องนี้มาแล้วก็ตามนอกจากนั้นแล้วสื่อดังกล่าวยังกล่าวอีกว่าความจริงทั้งแมทรูม boxing และเดอะโซนนั้นไม่ได้โฟกัสถึงการจัดศึกไตรภาคระหว่างศรีสะเกษและเอสตราดาในช่วงนี้เพราะการชกในสองไฟแรกของทั้งคู่นั้นดูราบเรียบและไม่ตื่นเต้นถูกใจผู้ชมมากนักดังนั้นในคราวแรกจึงได้มีการวางแผนให้เอสตราดาล้มแชมป์กับโรมันกอนซาเลสก่อนจากนั้นผู้ชนะจึงจะไปพบกับเจ้าแหลมศรีสะเกษในครั้งต่อไปอย่างไรก็ดีคำตอบของเดอะโซนจะเป็นคำตอบสุดท้ายของเรื่องราวทั้งหมดนี้ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเดอะโซนกำลังมองหาไฟยืดเส้นยืดสายรอเวลาทำเงินล้านให้กับทางโรมันกอนซาเลสอยู่นั่นเอง ข่าวที่สองแอนโทนีโจชัวสุดฟินในที่สุดดิออนเทไวเดอร์ก็ยอมรับว่าเขาคือคนที่ปฏิเสธไม่ยอมล้มแชมป์กับตัวแอนโทนีโจชัวตั้งแต่แรกในที่สุดความจริงก็ปรากฏขึ้นสักทีแอนโทนีโจชัวได้ให้สัมภาษณ์ว่าตอนนั้นมีแต่คนรุมด่าผมเต็มไปหมดไม่ว่าจะอธิบายยังไงก็ไม่มีใครเชื่อเรียกได้ว่าโดนอยู่ข้างเดียวจริงๆโจชัวให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตผมบอกแล้วไงว่าผมเคยยื่นข้อเสนอก้อนโตให้กับเขาแต่ว่าเขาดันเลือกรีแมตช์กับฟิลลี่แทนเขาเป็นคนเลือกเองแท้ๆแต่ดันมาใส่ร้ายป้ายสีให้ผมโดนด่าฟรีซะงั้นผมได้แต่ทนรับคำด่าของทุกคนที่เชื่อคำลวงของเขา พยายามอย่างสุดความสามารถที่จะไม่เป็นคนไม่ดีในชีวิตจริง ใครอยากคิดว่าผมเลวตามที่ไวเดอร์บอกก็คิดไปเลย เพราะว่านั่นไม่ใช่เรื่องจริง แล้วสุดท้ายเป็นยังไงล่ะ กลายเป็นว่าเขาหลุดปากออกมาเฉยเลยว่า หายคาใจกันแล้วสินะว่า ใครกันแน่ที่พูดความจริง ใครกันแน่ที่พูดโกหก แอนโทนีโจชัวกล่าว